สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว วันนี้พามาดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนรักอย่างอินโดนีเซีย หลังจากปลดฟ้าผ่าชินแตยังออกแล้ว หลังจากไม่ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกที่ผ่านมา เพิ่งชนะฟลุกนัดเดียวกับซาอุดิอาระเบียไป บอกอยากปลดโค้ชชินแตยัง บอกว่าฝีมือไม่ถึง เอ้ย ได้นักเตะฮอลแลนด์ลูกครึ่งมาเยอะแยะเต็มทีม ชนะแค่นัดเดียว บอกจะไปบอลโลก จะไปบอลจักรวาล โค้ชฝีมือไม่ถึง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปลดตอนรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก แต่ทนกระแสไม่ไหวเมื่อมาตกรอบ AFF ครับ คาบ้านในการพ่ายแพ้ฟิลิปปินส์ โอ้ย อ้าว มันก็ตกรอบ มันก็แพ้เขาตั๊ว สิไปโทษโค้ชจั่งใด ใส่นักเตะU22 มานี่ ปานเจ้าของเป็นญี่ปุ่นซั่นดอก เอ้ย ใส่ 22 มาเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่เขา มันก็แพ้ตั๊ว อ้าว มึงสิเอาไผมาคุมล่ะ เอาเจอร์เก้น คล็อปป์บ่ ก็ตกรอบคือเก่าล่ะ บ่ต้องโทษชินแตยังดอก ตอนเริ่มทัวร์นาเมนต์บอกไม่หวัง ไม่หวัง ไปให้ไกลที่สุด แต่พอตกรอบพี่น้องเอ้ย ชินแตยังตกงานแบบไม่รู้เรื่องเลย วันนี้มีข่าวออกมาว่าได้โค้ชใหม่เป็นชาวฮอลแลนด์สมดังหวังกับทีมชาติฮอลแลนด์สำรอง ที่โอนมาเล่นให้กับอินโดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แพทริค ไคลเวิร์ต อดีตทีมชาติฮอลแลนด์ ศูนย์หน้าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ศูนย์หน้าบาร์เซโลนา ผู้เกรียงไกร วันนี้ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ อินโดนีเซียแต่งตั้งให้มาคุมทีมชาติ เพื่อสานฝันในการสู้ศึกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก เพื่อจะได้ลุ้นในการเข้ารอบต่อไป โอ้ย คือบ่เอาเป๊ป กัวร์ดิโอลาพุ้น อ้าว เก่งคักหลายก็เลย ทีมคนป่าจั่งใด <laughs> ทีมคนป่าล่ะ อ้าว เล่นไปเจอแต่ใบแดง เตะแต่เขา ถีบแต่เขาอยู่นั่นน่ะ มันบ่ได้ไปดอก อ้าวเอ้ย ทางอีริกโทเฮียสมใจเป็นอย่างยิ่ง ได้แพทริค ไคลเวิร์ตมา แนวทางการเล่นสไตล์ฮอลแลนด์ บอกว่าจะไปบอลโลกในครั้งต่อไปให้ได้ ไม่ต้องรอไปปีหลังปีถัดไป จะเอาปีที่จะถึงนี้ แพทริค ไคลเวิร์ต หวังว่าจะได้ทำงานอยู่ให้นานที่สุดนะอ่าวเอ้ย สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียแต่งตั้งด้วยสัญญา 2 ปี และจะมาถึงอินโดนีเซียในวันที่ 11 มกราคมนี้ เพื่อเซ็นสัญญา ยังไงก็ขออวยพรให้แพทริค ไคลเวิร์ตจงโชคดี ไม่ใช่ว่ามาแพ้ทีมชาติไทยในซีเกมส์ที่ถึงปลายปีนี้ ไคลเวิร์ตก็จะตกงานเอานะพี่น้อง ข่าวต่อมาเป็นที่ฮือฮาในอินโดนีเซีย วันนี้ออกมาชมไทยลีกยกใหญ่ โอ้ย บอกว่าไทยเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ ลีกมีคุณภาพ ช่วยด่าเวียดนามอีกต่างหาก เอ้ ย พอได้ผลประโยชน์นิดหน่อยก็ชมเลยนะ อ้าว ปฐมา อาฮาน ได้เข้ามาร่วมทีมทรูแบงค็อก เพื่อสู้ศึกไทยลีกในเลกที่ 2 ปฐมา อาฮาน มาพร้อมกับผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูของเขานั่นเอง มาเพื่อจะมาเช็ดบอลแล้วทุ่มไกลๆ ให้กับทรูแบงค็อก เพื่อลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ในเลกที่ 2 นี้ ปฐมา อาฮานเพิ่งหมดสัญญากับซูวอน FC ของประเทศเกาหลี หลังจากรับใช้ซูวอนด้วยสถิติอันสวยหรูหนึ่งนัด พร้อมกับหนึ่งใบแดง <laughs> สถิติเป็นตาย้านแท้ อ้าว หลังมีข่าวออกไป เวียดนามเพื่อนรักก็อิจฉาตาร้อนบอกว่า ทำไมไทยลีกไม่ใช้นักเตะเวียดนามเลย ใช้แต่นักเตะประเทศอื่น นักเตะเวียดนามเก่งทุกคนเลย แต่ทำไมไม่มาไทยลีก จริงๆ ทีมไทยลีกหลายทีมก็สนใจทีมเวียดนามอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่นักเตะเวียดนามไม่ค่อยอยากมาเล่นที่ไทยลีก เพราะกลัวว่าเป็นตัวสำรองแล้วจะอับอาย และที่สำคัญอาหารการกินไม่มีหมาย่างขายนั่นเอง หยอกหยอกหยอก ความจริงนักเตะเวียดนามได้เงินเดือนค่อนข้างสูงในลีกของเวียดนามอยู่แล้ว จึงไม่ค่อยอยากออกไปลำบาก รวมถึงความสามารถเฉพาะตัวเบสิกของนักเตะเวียดนาม เมื่อไปเล่นที่ต่างประเทศแล้ว ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้ นักเตะเวียดนามจึงไม่ค่อยนิยมในลีกต่างประเทศมากนัก ไทยลีกนิยมใช้โควต้าอาเซียนเป็นประเทศฟิลิปปินส์ เพราะลูกครึ่งสไตล์ยุโรป รวมถึงอินโดนีเซียก็แข็งแรงและก็ดุดันอย่างอัสนาวีของการท่าเรือ ดังนั้นแบงค็อกจึงลองใช้ปฐมา อาฮาน เพราะมีความแข็งแกร่ง แถมมีลูกทุ่มไกลที่เป็นทีเด็ดทีขาดได้นั่นเอง พากย์ส่อหร่อเกาะกระแสข่าว ขอจบการรายงานข่าวไว้แต่เพียงแค่นี้ ถูกใจถูกใจ อย่าลืมซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ